ไป เดินออกกำลังกายหน่อย ไป ขี้ติดตูดด้วยป่ะฮะ มีขี้ติดตูดป่ะฮะ เดินหน่อยเดินหน่อยอ่อนออกกำลังกายหน่อยจิ เดินมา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 ลูกมาเฮ้ยอ้วนอ้วนนะเดินมา ไปไปเดินนะ อุ้ยน่ารักจัง นะเดินโอเคมา ออกกำลังกายเดินสิ เดิน มาเร็วลูกมาเร็ว เดินหน่อยนึงอ้วน อ้วน อ้วนของแม่ ปีหน้า8 ขวบ เนาะ ปีหน้า8 ขวบละ <laughs> มาเดินเดิน โอเคอะเดิน มันจะต้องอาบน้ำแล้วนะเนี่ย มันตัวเหม็นนะตัวเหม็น ตัวเหม็นแล้ว ไป ไป มาอะไรอะไร เดินนะ โอเคงั้นแค่นี้นะ <laughs>